สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขนมจ้า ขนมเผือกกับสาคูนะคะ ก่อนอื่นเราต้มน้ำให้เดือดเราใส่ต้มสาคูก่อนจ้ะ เราจะมาต้มสาคูก่อนนะคะ แล้วต้มไม่หมดเราต้มครึ่งหนึ่งพอนะคะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปกินไม่หมดจ้า ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ มาจ้าน้ำเดือดแล้วใส่สาคูลงไปนะคะ สาคูของสาคูจีนแล้วก็ของจีนนะคะ แต่ว่าต้มไม่นานต้ม15 นาทีก็ใช้ได้แล้วจ้ะใส่แค่ครึ่งเดียวพอ ประมาณนี้นะคะ15 นาทีจ้า มาจ้าต้มเสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นนะคะ เอาไปแช่น้ำเย็นจ้า ต้มเสร็จแล้วเราก็มาล้างกับน้ำเย็นนะคะ เราจะมาแช่น้ำนะคะ แช่น้ำเย็น แช่น้ำธรรมดานี่แหละ แช่ไว้ก่อนนะคะแช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำไว้ก่อนจากนั้นเราก็มาหั่นเผือกเลยนะคะ เผือกของเราก็ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรมากมายมีกะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ อันนี้เรามีเผือกนะคะ เราจะมาใส่เผือก สูตรนี้เผือกจะเละหน่อยนะคะ สูตรนี้นะคะ เราจะต้มแบบเละหน่อยนะคะโอเคมาหั่นเลย หั่นชิ้นเล็กหน่อย จะได้สุกไวๆเราไม่เอาเป็นชิ้นนะเราจะทำให้มันเละหน่อย โอเค ได้แล้วนะคะเผือก จากนั้นเราต้องมาต้มเผือกก่อนนะคะ ต้มเผือกกับน้ำตาลก่อน ต้มเผือกกับน้ำตาลนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วใส่เผือกลงไปนะคะ ใส่เยอะๆทีเดียวไม่ได้จ้ะน้ำกันกระเด็น ใส่ทีละหน่อย จากนั้นใส่น้ำตาลไปเลย ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ น้ำตาลก็จะใส่1ถ้วยเล็ก ประมาณ1ถ้วยเล็กนะคะ ไม่พอเดี๋ยวมาเติมได้ ใส่ลงไปก่อนเดี๋ยวมาเติมทีหลัง ใส่ไม่หมดนะคะใส่แค่นี้ก่อน โอเค ไม่ต้องปิดฝาเปิดไว้อย่างนั้นแหละ มาจากเผือกของเราก็สุกแล้วนะคะ เราจะใส่ สาคูลงไปนะคะ ใส่สาคูลงไป ตามด้วยกะทินะคะ เดี๋ยวสาคูมันก็จะอืดขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวสาคูก็จะอืดลงมา ก็จะอืดออกมานะคะ จากนั้นเราก็ใส่ กะทิลงไป กระป๋องหนึ่งใส่ไม่หมดใส่แค่ครึ่งเดียวพอนะคะ ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชาพอ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งสาคูก็จะอืดนะคะ ชิมดูก่อนว่ามันหวานหรือเปล่า ชิมดูก่อนนะคะ หวานแล้วไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ หวานแค่นั้นนะคะ เอาหวานประมาณนี้พอดีแล้ว ไม่เอาหวานมากนะคะ เอาออกรสหวาน พอดีแล้วจ้ะ พอดีแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะปิดไฟปิดไฟเลย ตักให้ดู เดี๋ยวสักพักมันก็จะอืดขึ้นมานะคะ ตอนนี้แลดูมันยังน้อยอยู่ มันต้องอืดขึ้นมาอีกนิดนึง นี่จ้า เผือกต้มสาคูกะทิของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ